ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ที่เราต้องประหยัดมากขึ้น รัดเข็มขัดอย่างไรไม่ให้เครื่องพัง วันนี้เฮียมีเคล็ดลับการเลือกซื้อน้ำมันเครื่องมาเล่าให้ฟังครับสำหรับรถกระบะที่เพิ่งออกจากศูนย์ไม่ไม่เกิน สองแสน กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ย แต่ก่อนที่จะเล่าถึงน้ำมันเครื่อง PTT ตัวเนี้ยเฮียขอยกอีกยี่ห้อมาเทียบเคียงให้ดูก่อนนะครับ นี่คือน้ำมันเครื่องเชล สิบ ดับเบิลยู สามสิบ กึ่งสังเคราะห์ที่เราคุ้นเคยกันดี หลายคนใช้งานตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับ ราคา เจ็ด ลิตรแถมกรองอีกหนึ่งลูกจะเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท แต่ถ้าเราอยากประหยัดแต่คุณภาพวางใจแบบ PTT ล่ะจะเป็นอย่างไร PTT สิบ ดับเบิลยู สามสิบ กึ่งสังเคราะห์น้ำมันเครื่องเกรด เอ พี ไอ ซี ไอ โฟร์ ด้วยเทคโนโลยี Clean and Lock จะช่วยทำความสะอาดทุกชิ้นส่วน ปกป้องเครื่องยนต์จากการทำงานหนัก รักษากำลังอัดของเครื่องยนต์ และช่วยให้เครื่องยนต์ไม่อืดตลอดอายุการเปลี่ยนถ่าย ตอบสนองอัตราเร่งได้เต็มสมรรถนะ และประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้สูงสุด เจ็ด ลิตร แถมกรองอีกหนึ่งลูกราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาท สรุปนะครับ หากเลือกใช้แบรนด์ PTT คุณจะประหยัดไปกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคุณภาพมาตรฐานวางใจได้ โปรโมชั่นนี้สำหรับลูกค้า สี่สิบเก้า ท่านแรกเท่านั้นนะครับ รีบด่วนมีจำนวนจำกัด และหากสนใจก็รีบทักมาสั่งได้เลยนะครับ เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งถึงท่านใน หนึ่งถึงสอง วันทำการถัดไปเท่านั้นครับ อยากให้เฮียเปรียบเทียบสินค้าตัวไหนให้ดู ทักแชทมาในคอมเมนต์ได้เลยครับ